Toothpaste.
เขาว่าว่าอะไรลูก
Passport. Money.
เขาบอกว่าอะไรคะ
Passport. Money. Plane ticket.
ที่ไปแกะเอง
อ้ายแล้วมีอะไรอีกบ้างลูก อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
Pack.
เขาบอกว่าอะไรคะ
ม่วง
หมวก อันนี้ล่ะลูก
Clothes.
เขา
เสื้อ
เสื้อแล้วภาษาอังกฤษว่าไงลูก เอ้ยไม่โดนเหรอ จิ้มตรงนี้ไม่ได้ก็จิ้มตรงภาษาอังกฤษก็ได้เขาบอกว่าอะไรคะ
Toothbrush.
ฟาดไง
อ่า
Plane plane ticket.
เพนชิเกะ
อันที่จะบอกเรื่องไง
อ๋อลูกที่จะบอกเองคุณแม่ อันนี้อะไรลูก
Plane ticket.
เขาบอกว่าอะไรลูกซีฟ
เป็นแต่แกะเง
อ๋ออันนี้ล่ะคะ
Towel.
อะไรคะลูก
เท่า
อ่า และอันนี้ล่ะลูกอะไรคะ
Soap.
อะไรคะลูก
ที่คิดสบู่
โอ้ยที่สบู่ แล้วภาสบู่ภาษาอังกฤษเขาว่าไงลูกซีฟ สบู่ภาษาอังกฤษเขาว่าไงลูกซีฟ
อาบน้ำ
อาบน้ำเหรอลูก
อาบน้ำ
เก่งมาก soap สบู่ภาษาอังกฤษว่า soap ไหน pen อยู่ไหนลูกซีฟ pen อ่ะ
นี่
จิ้มเลยลูก จิ้มเลย
นางกะวี
จิ้มเก้าอี้ถึง จิ้มถึงไหมคะ นี่ อันนี้ก็อะไรลูก money ใช่ป่ะ money นี่ป่ะ นี่ป่ะ
Money.
Money อันนี้ล่ะ passport passport
Pass passport.
passport เฮ้ย
What should I pack for our trip? Did you pack your clothes?